Yeah, okay. Yeah.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hang Esports ของเราเช่นเคย ช่องที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกมให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ทราบกัน และวันนี้เราจะมีข่าวเกี่ยวกับเกมใหม่มาฝากเพื่อนๆเช่นเดิม ก่อนไปชมคลิปของเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ โดยในวันนี้เรามีข่าวล่ามาแรงอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเกมใหม่ของโลก MOBA ห้า วี เอส ห้า ที่นำเอาตัวละครจากซีรีส์เกมอย่างโปเกมอนมาจับทีมตะลุมบอนกันอย่างสนุกสนาน จากโลกในการ์ตูนมาเป็นโลกในเกมอย่างเกม Pokemon Unite ที่ก่อนหน้านี้ได้ถูกประกาศว่ากำลังพัฒนาอยู่ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนเวลาล่วงเลยมาเกือบ หนึ่ง ปีเต็มๆ ในที่สุดก็ได้มีการประกาศอีกรอบแล้วว่า เกมนี้กำลังจะ comeback กลับมาปล่อยลงมือถือ Android และ iOS ให้ได้เล่นกันสักทีในเดือนกันยายนนี้ โดยจะสามารถเข้าร่วมเล่นกับผู้เล่นฝั่ง Nintendo Switch ได้อีกด้วย โดยเกมอย่าง Pokemon Unite จะเป็นเกมประเภท MOBA ห้า วี เอส ห้า ที่มีรูปแบบการเล่นคล้ายๆกับเกมประเภทนี้ในซีรีส์อื่นๆ อย่าง Wild Rift หรือ อาร์ โอ วี หรือแม้กระทั่ง .A สอง แต่แน่นอนว่าฮีโร่ในเกมนี้จะต้องเป็นตัวละครยอดนิยมจากซีรีส์การ์ตูนโปเกมอน โดยตัวเกมได้มีการเปิดทดสอบไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ และก็ได้รับเสียงตอบรับจากคนเล่นเป็นอย่างดี
People talking shit about me, bitch, you think I really care? I've been grinding hard for all this shit, now you wanna compare? Losers flee, see results, never quit, fuck your bitch.
ทั้งนี้ได้มีการยืนยันชื่อของโปเกมอนในช่วง beta ที่จะมาพร้อมกับตัวเกมตอนเปิดตัวดังนี้ก็คือเวโนซอร์ ชาริซาร์ด บาสตอส ปิกาจู เคลเฟเบิล มาชัม แกงเกอร์ สน็อกแลก ลูซิริโอ และแทรอนเฟลม และมอนสเตอร์อื่นๆอีกเพียบ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีท่าพิเศษสำหรับรุกและรับแตกต่างกันออกไป นอกจากนี้ยังมีรายชื่อโปเกมอนที่ปรากฏตัวออกมาในช่วง beta ทดสอบที่หลายๆคนได้ลองเล่นกันแล้ว คาดว่าน่าจะมีการอัปเดตตามมาทีหลังอย่างเช่น Alolan Ninetales Wigglytuff Cinderace Cramorant Escort Zeraora Slowbro Absol Crustle และกาชอมนั่นเอง สำหรับเกมอย่าง Pokemon Unite จะนำการต่อสู้แบบทีม ห้าต่อ ห้า ซึ่งเป็นการตั้งค่าที่ผู้เล่น MOBA ส่วนใหญ่จะคุ้นเคย แมตช์ทั่วไปจะเกี่ยวข้องกับการจับโปเกมอนป่า เพิ่มเลเวล และพัฒนาโปเกมอน รวมถึงหาทางเอาชนะคู่ต่อสู้ โดยจะต้องได้รับคะแนนมากกว่าทีมฝ่ายตรงข้าม ในเวลาที่กำหนดเพื่อให้ได้รับชัยชนะ โดยผู้เล่นจะต้องหมั่นเก็บอาวุธ สะสมประสบการณ์ สะสมมอนสเตอร์ในที่ต่างๆ และไอเทมเพื่อมาสู้กับฝ่ายตรงข้าม โดยทางทีมงานเผยว่ายังจะมีโปเกมอนลับอีกถึง สิบเก้า ตัวที่จะเปิดตัวตามออกมา
I'm coming for the number one spot, cause I can make this shit blow up like a gunshot. And I don't think you ever heard of me.
ความพิเศษของเกมนี้ก็คือตัวละครโปเกมอนเหล่านี้จะสามารถพัฒนาหรือ Evolve ตามเลเวลได้ในระหว่างต่อสู้ด้วย โดยการ Evolve แต่ละครั้งนั้นหน้าตาและความสามารถ skill ต่างๆของโปเกมอนเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนแปลงอัปเกรดขึ้นไปอีก ซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้เข้าไปดูตัวอย่างของเกมมาบ้างแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าภาพกราฟิกนั้นสวยมากๆ รับรองว่าใครที่เป็นแฟนซีรีส์ในการ์ตูนโปเกมอนนี้ต้องห้ามพลาดอย่างแน่นอน โดยที่ monster แต่ละตัวเนี่ยจะมี status ที่หลากหลาย มีสายพลังที่ไม่เหมือนกัน มีสายฮีโร่เหมือนเกมอื่นๆ และแน่นอนท่าไม้ตายก็เป็นอีกหนึ่ง signature ของเกมนี้เลยแหละครับ การเคลื่อนไหว ท่าทาง movement ต่างๆ การต่อสู้เข้าออกจะคล้ายๆกับเกม MOBA ที่เราเล่นอยู่กันทั่วไป จึงคิดว่าเหล่าบรรดาเกมเมอร์นั้นจะสามารถปรับตัวได้ไม่ยาก มีแต่เพียงเหล่าตัวละครโปเกมอนเนี่ยแหละครับ ที่เราต้องมาเรียนรู้กันใหม่ไปพร้อมๆกันตอนเปิดตัวเกม นอกจากนี้ Pokemon Unite ยังจะสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้อีกต่างหาก ซึ่งผู้เล่นฝั่งมือถือทั้งระบบ Android และ iOS จะสามารถข้ามไปเล่นกับผู้เล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ที่ลงทะเบียนผ่าน Nintendo Account หรือ Pokemon Trainer Club ได้อีกด้วย และสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เพราะว่าเกมใหม่อย่าง Pokemon Unite นั้นเป็นเกมแบบเล่นฟรี ที่อาจจะต้องใช้ค่าเงินในเกม เพื่อซื้อตัวโปเกมอนใหม่ๆ เหมือนเกม MOBA อื่นๆในตลาด โดยจะเริ่มปล่อยให้เล่นในฝั่ง Nintendo Switch ในช่วงประมาณเดือนหน้า และจะลงในระบบมือถืออย่าง Android และ iOS ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ก็อย่าลืมถ้าเกมเข้าแล้ว ลองโหลดมาเล่นกันด้วยล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวอัปเดตของ Hang Esports ในช่องเราสำหรับเพื่อนๆที่ชอบใจคลิปอัปเดตแบบนี้กดติดตามกด Subscribe ช่องเราด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวเกมใหม่ๆสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่อัปเดตหน้าลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Cause I can make the shit blow up like a gunshot.